โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ทำการ ติด นะครับ แล้วก็ทำการพ่นนะครับ นี่ เป็นสีแดงนะครับ ที่ติดสังกะสีครับ ทีเด็ดของเรา ตอนนี้ก็ทำการพ่นแล้วนะครับ นี่ รอให้มันแห้งก่อนนะครับ แล้วก็ทำการลอกออกนะครับ นี่ ก็จะมืดอีกแล้ววันนี้ นี่ครับทุกคน เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ครับ เป็นไง พอดูได้ไหม ผมก็ว่าโอเคอยู่นะ ก็สวยใช้ได้นะ พาไปชมในรถนะครับ มีอะไรบ้าง นี่ก็เป็นปี7แบนครับ ก็มีปี มี จอ LCD นะครับ ดูแบตนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ เป็นสวิตช์ปิดเปิด power กับ ปีของเรานะครับ นี่มาไปดูไอ้ power ขับซับของเรา นี่ power ขับซับนะครับ ไว้ใต้เบาะ อันนี้ก็เป็น power ขับกลางแหลมครับ นี่ เป็น power ขับกลางแหลม ใช้2ตัวครับ สำหรับเครื่องเสียง คันนี้นะครับ ตู้ฟาด10นิ้ว กลาง8นิ้ว ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะให้ชมเสียงในคลิปนี้เลยนะครับ โอเคครับ ไปชมเสียงกันครับ
โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำสีตู้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาฟังเสียงกันดูนะครับ ครับ ตู้ฟาด10นิ้วนะครับ โอเคครับ มาฟังเสียงดูนะครับ
ก็จะพี่อ้อยกันทอนสักหนึ่งเพลงแล้วกันนะจ๊ะ ถามว่ารักแค่ไหน นับเม็ดทรายทั้งทะเลก็รู้ ลมหายใจ ที่มีอยู่ คือความคิดถึงจากฉัน ถามจะเจ็บแค่ไหน หากเธอไปรักใครสักวัน ก็ลองนับดูสายฝนนั้น นั่นคือน้ำตาจากใจ ก็เลยอยากให้รู้ ก็เลยอยากให้เห็น ก่อนจะทำร้ายกันกว่านี้ เพราะโลกนี้มีเธอเพียงคนเดียว ฉันจึงเสียเธอไม่ได้ ถ้าเธออยากทำร้ายก็เชิญ แต่อย่าเดินหนีไปจากฉัน นึกเสียว่าสงสาร อย่าลงทันด้วยการลาจาก
หมอลำโบราณยานคนว่าไม่ทันสมัย ก็แล้วแต่ตามใจได้ทุกทางบ่ขวางเจ้าดอก วาสนาเต่าคอยคลืบคอยค้านอันกระตายบ่ ให้คนกระจอกบอกได้สามคำ ก็แล้วแต่
ดินผัดฟ้าพออายมารอไปนออยู่ข้างเด้งดึง
อยู่ใส่เนาะล่ะอยู่ใส่เนาะ
อยู่นี่ละอาย นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึง
อะเด้งดึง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 เด้งดึงเด้งดึง
ตกตะลึงอายมีคู่แล้วคู่แล้วไอ้คู่แล้วคู่แล้วจะเลยไปแล้วให้บ่เศร้าเจ็บใจเราว่าเข้ามาเป็นคู่น้องอินโดอยู่ข้างหนึ่งหนึ่งตกตะลึงน้องมาอยู่เกิดสัญญานัดเจอบ่เห็นบ่เห็นเลยอายอยู่ทางไหนเนาะ แล้วก็เราก็เริ่มค่ะใหม่ล่าสุดจากพี่แอนอรดีนะจ๊ะ เชิญเด้อ โยนยอนฟอนใส่ค่ะอีแม่ค่ะ